ครับผมวันนี้พาเขามาชมต้นกล้าพริกนะครับนี่ หลังจากที่ได้เพาะกล้าไปนะครับ ประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง มื้อนะครับก็ ต้น ใหญ่นะครับต้นใหญ่พอสมควรแล้วนะครับนี่ ก็ถือว่าใหญ่เร็วนะครับ ใหญ่เร็ว ก็เกิด ทุกหลุมนะครับนี่ ถ้าเฮ็ดตามสูตรผมนะครับ วันนี้มาอัปเดตให้ชมนะครับ เพาะกล้านะครับเมล็ดเอาเมล็ดลงดินวันที่ วันที่หกนะครับ แล้วก็เอา ต้นกล้านะครับจากแผงเพาะนี่นะครับ จากบล็อกบล็อกเพาะต้นกล้านะครับ เขามาใส่ในบล็อกแผงนี่นะครับ วันที่ สิบเอ็ดนะครับ วันที่สิบเอ็ดมื้อนี้ก็วันที่สิบเจ็ดนะครับ ต้นกล้าส่ำนี้นะครับ สามารถ พ่นฮอร์โมนนะครับฮอร์โมนแล้วก็ยาฆ่าแมลงได้นะครับนี่ ชุดฮอร์โมนนะครับ ผมก็ลงไว้ใน อี พี สามนะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาชมใหม่นะครับก็ย้อนเบิ่งได้นะครับ ต้นกล้า ผมจะรอให้ ลำต้นของเขานะครับ มี ลำที่แข็งๆนะครับ ที่มีแกนข้างในนะครับ ถ้าลำต้นเขายัง อ่อนอยู่นะครับ เวลาไปปลูกมันจะ มีผลกระทบก็คือช่วงที่มันแดดนะครับ ช่วงที่มันแดด ความร้อนนะครับ จากรูของผ้ายางนะครับ มันจะทูขึ้นมา มันเฮ็ดให้ช่วงแถวโคนต้นนะครับ มันขาด หรือว่ามันหักนะครับ บางคนเพิ่นจะปลูกต้นน้อยนะครับ ต้นกล้าที่บ่ใหญ่แรงแต่เพิ่นใส่ดินนะครับใส่ดินพอก ตามไอ้ ลำต้นนะครับ ตามตามหลุมตามปากหลุมนี่นะครับ ปิดปิดไว้บ่ให้อากาศมันขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้เบิ่งนะครับ แบบนั้น ก็ได้นะครับเฮ็ด พอกไว้บ่ให้ความร้อนมันขึ้น แต่สำหรับผมนะครับ คิดว่า ถ้าพอกแบบนั้นหนึ่งก็คือต้อง เสียเวลานะครับ ในการปลูกมันจะช้านะครับ แล้วก็ ความงามนะครับ มันจะงามช้ากว่าการที่เราบ่ได้พอกหลุมนะครับ ถ้าเปิดปากหลุมไว้นะครับ ให้อากาศมันขึ้นมาได้ ตัวนี้มันจะงามเร็วกว่านะครับ เพราะว่าเขามีอากาศถ่ายเทแล้วก็รากเขามีอากาศนะครับ มันก็มีอากาศหายใจของรากเขานะครับ ราก มันก็เฮ็ดให้ต้นพริกงามเร็วนะครับ ถ้าเอาดินไปพอกไว้นะครับ เต็มปากหลุมนะครับ รู้สึกว่าต้นพริกมันจะงามช้ากว่านะครับ ก็เลยจะรอให้ต้นพริกนะครับ มันมีลำที่แข็งแข็งก่อนนะครับ จั่งเอาไปปลูก จั่งจะบ่ได้เอาดินนะครับพอกโคนต้นนะครับ ครับ มื้อนี้ก็มาอัปเดตต้นพริกให้เบิ่งนะครับ ก็ถือว่าใหญ่เร็วนะครับ ต้นใดที่รากเขาเดินได้ดีนะครับ มันก็งามเร็วนะครับ มันก็มีต้นที่งามช้าอยู่นะครับ เพราะว่าบางต้นมันก็รากบ่หลายนะครับ ตอนเอามาชำ มันก็กว่าเขาจะฟื้นตัวได้นะครับ เขาก็งามช้านะครับ แต่ว่าก็ถือว่าโอเคนะครับส่ำนี้ถือว่าผ่านอยู่ครับ เดี๋ยวมื้อใดนะครับได้ลงทำแปลงครับ เตรียมแปลงไว้ตอนที่ช่วงไถเตรียมแปลง โรยฝุ่นโรยปุ๋ยนะครับ ยกร่องคลุมผ้ายาง เดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งอีกนะครับ ตัวนี้ผมมาอัปเดตต้นกล้าให้ชมนะครับ หลังจากที่ได้เอาลงใส่เพาะ ลงใส่แผงนะครับ เอาต้นกล้าลงใส่แผง เพราะบ่ทันได้อัปเดตให้ชมนะครับ ก็เลยได้โอกาสนะครับมาอัปเดตให้ชม สำหรับผู้ที่ต้องการนะครับ อยากพ่นปุ๋ยเกล็ดนะครับ หรือว่าเป็นพวกฮอร์โมนเร่งรากเร่งใบจั่งซี้นะครับ ก็สามารถพ่นได้เลยนะครับนี่ ถ้าผู้ที่บ่ทันมีตัวยานะครับก็เข้าเบิ่งใน อี พี สามนะครับ มีลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็เข้าสั่งซื้อได้นะครับ สำหรับคลิปนี้มาอัปเดตให้ชมนะครับ เพียงส่ำนี้ สวัสดีครับผม